ครับคณะต่อไปนะครับที่ตามกันมาติดๆนะครับ จากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามเสียงปรบมือดังๆครับ
ป้ายคอนเซ็ปต์จังหวัดมหาสารคามครับผม
โอ้แดนดินถิ่นไทยดี ศรีสยามนามมหา สารคามงามโสภา งามปานว่าเขตเทวัน และขบวนที่กำลังเคลื่อนมาถึงนี้ เป็นขบวนจากคณะเภสัชศาสตร์
ผู้ถือป้ายน้องโดมกิจโชติวงศาคร น้องบ่าวรัตนาพรดอนหลักคำ น้องนัทณัฐวุฒิสิริชาติ น้องมิวรัชดาตั้งประเสริฐ ตามมาด้วยขบวนหนึ่งศตวรรษเภสัชกรรมไทย
100 ปีผันผ่านสารบัณฑิต
เรียนชีวิตรู้เรื่องยาน่าไฉน
ฝึกชีพตนแม้สิ้นเป็นดินทราย
ก็มิหมายผดุงเกียรติเภสัชกร
และผู้ถือพานช่อมะกอกทั้ง 6 คู่ พานช่อมะกอกที่งอกและกำลังเติบโต เปรียบเสมือนการผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ เพื่อยืนหยัดอยู่ในสังคมได้
ตามมาด้วย ตราสัญลักษณ์หนึ่งศตวรรษเภสัชกรรมไทย
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย หลานสิขอยกเรื่องฮีตเก่าประเพณี ตามวิธีโบราณเพิ่นพาทำไว้ ทางลูกหลานบ่เคยได้ลืมไหลแม่นป่า ปอย ต่างรอคอยปีละครั้ง
ตามมาด้วยขบวนคอนเซปต์จังหวัดมหาสารคาม
พุทธมณฑลอีสาน
ถิ่นฐานอารยธรรม
ผ้าไหมล้ำเลอค่า
ตักกศิลานคร ซึ่งเป็นคำขวัญของจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับ
ตามมาด้วยขบวนแห่รถบุพชาติ ที่มีหนุ่มสาวชาวตักกศิลา
นั่นก็คือน้องปอมแปมภาสินีจตุรัสและน้องโทนี่อัลโตนิอุสนาเกล รองดาวเดือนของคณะเภสัชศาสตร์นี่เองครับ
และในลำดับถัดไป ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รับชมชุดการแสดง
สาวสารคามฟ้อนสมมาบูชาแม่คงคาเจ้า ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ
ธูปเทียนโทมบูชาของสมมาเอามาตอน ถึงเตรียมเอากระบวนฟ้อนลำถวายให้เจ้าแม่ ขอเสิร์เล่ลำจอง กระบวนฟ้อน ให้มวนยืนขบวนฟ้อน ให้มวนยืนโอ้ยดี โน โอ้ยนาโอ
ขออนุญาตนะครับรถเคลื่อนไปอีกเลยนะครับรถเคลื่อนไปอีกเลยนะครับ
้ยลานา
เดี๋ยวนางรำจะได้รำครับ
นี่คือการฟ้อนสมมาบูชาพระแม่คงคาซึ่งรังสรรค์การแสดงโดย คณะเภสัชศาสตร์นะครับผม ในคอนเซปต์ของจังหวัดมหาสารคามนี่แหละเพื่อนว่าพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมพาไม้ลำเลิกคาตักกศิลานครสมกับคำขวัญจังหวัดมหาสารคามอีหลี ฮึบฮึบ
ผัวนี่ละแม่นโนทวน สมควรแล้วเนาะพอ สมควรแล้วเนาะแม่บัดนี้น้อยอีนางสีได้เตยเตยเขานั่นละแม่นใส่แคนสูตรสะเนนไล่สอยมีบทสาบบทซอยมีบทลอยบท
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดสาวสารคามฟ้อนสมมาบูชาแม่คงคาเจ้าครับผม
เออ
จากคณะเภสัชศาสตร์นะครับผมขอขอบคุณสโมสรนิสิตณโอกาสนี้นะครับผม นะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงที่สวยงามมากเลยนะครับโดยเฉพาะเฮ้าคนสารคามคือกันครับ
แมนครับผม
มา ต่างถิ่นต่างบ้านแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนสารคามคือกันเนาะครับเนาะ
ถูกต้องครับเอาคณะต่อไปครับตามกันมาติดเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคณะวิทยาศาสตร์ครับผม
ในคอนเซปต์จังหวัดมุกดาหารครับผมครับ ถือว่า มุกดาหารนั่นเป็นแหล่งอารยธรรมลำน้ำของคือกันเนาะครับเนาะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมหลากหลายมีหลายชนเผ่าด้วยกันเนาะครับเนาะตามประเพณีนะครับของคนจังหวัดมุกดาหารนั่นนะครับก็สิมีประเพณีสำคัญนะครับว่าสิเป็นไหลเรือไฟนะครับหรืองานบุญชนเผ่านะครับต่างๆนะครับว่าสองฝั่งโขงนะครับเนาะฝั่งตรงข้ามของจังหวัดมุกดาหารก็สิเป็นแขวงสะหวันนะเขตนะครับเนาะ
ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเฮาคือสปป.ลาวนะครับตามด้วยขบวนตาสัญลักษณ์ตาโรจนากรนะครับขบวนตุงขบวนป้ายประเพณี
ครับ
Loi Krathong ริมฝั่งโขงมุกดาหารตามด้วยคำขวัญจังหวัดคุณปังอ่านคำขวัญจังหวัดให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
หอแก้วสูงเสียดฟ้าผู้ผาเถิบแกงกระเบาแปดเผาชนพื้นเมืองลื้อเรื่องบักขามหวานกองโบราณเลิศล้ำทินกำเนิดล่ำพญาตระการตาไส้โขงเชื่อมโยงอินโดจีนครับผม และน้องๆนิสิตจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับกสิย่างไป Loi Krathong นะครับซึ่งกระทงกับพ่อกันสิไปซื้อยุสุมองค์การนิสิตครับผม
ซีเมนอยู่ดอกมีตะคนนะ หกคนทางงานเนาะ
มีประมาณ 3,500 คนนี่นะครับน้องๆกัน
ยังเข้าร่วมขบวนตอนนี้เพิ่งได้ขบวนที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ 12ครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับก็เยอะนะครับ
12เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้หางขบวนมาถึงบริเวณสะพานชีนะครับเพิ่งมาถึงสะพานชีอันนี้คือหางขบวนนะครับมาจากบ้านหัวขัวนะครับหลังจากไล่มาเรื่อยๆนะครับตามด้วยขบวนบุพชาตินะครับขบวนกระทงนะครับของคณะ
วิทยาศาสตร์นะครับผม
แมนครับผม
ก็สิเป็นการแต่งกายแบบชุดผู้ไทยนะครับสาวผู้ไทย
เพราะว่ามุกดาหารนี่ถือว่าเป็นมีชนเผ่าผู้ไทยนะครับในการอยู่อาศัยบริเวณจังหวัดนั้นนะครับ
มีคนผู้ไทยย้อนะครับมีไทยย้อโซ่นะครับ
มีเผ่าต่างๆนะครับถือว่าเผ่าต่างๆอยู่
มีเผ่าต่างๆแล้วก็มีเผ่าลาวเผ่าไทยนะครับแล้วก็สิมีย้วนนำเด้นะครับ
สาวผู้ไทยเพิ่นก็สิไป Loi Krathong อยู่บึงโขงหลงเอาสิไปอยู่บึงกาฬแล้วบ่บัดนี้
อันนี้ก็คือรถขบวนของกระทงนะครับกระทงใหญ่นะครับซึ่งเขาประกวดกับสวยงามนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะท่านคณะกรรมการเพิ่นกสิเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการพอสมควรในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์ได้รับในส่วนการจัดรังสรรค์ในส่วนของจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่อยู่ในโซนเดียวกันนะครับ
แม่นครับผม ครับ ครับ